ทรงสังประเสริฐครับ
พี่สมทรงนามสกุล
สังประเสริฐครับ
สังประเสริฐพี่ผู้หญิงครับ
นางบังออน
พี่บังออนสังประเสริฐ
ค่ะ
อยู่บ้านอะไรครับตรงนี้
ตรงนี้ก็อยู่บ้านพับตกเนี่ย
บ้านพับพับดก
ครับ
ตำบลนางลือ
ครับ
อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาทนะครับ
ครับ
พี่ทำนามากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้โหหลายปีแล้วครับ
หลายปี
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 แต่เพิ่งจะใส่ไอ้อะไรเนี่ย
จ้ะ
แร่อ๋อเพิ่งเอาแร่เอโตมิกมาใช้เป็น
แร่
แล้วก็จะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกแล้ว
ครั้งแรกครับ
ก็ดี
ก็ดี
ทีนี้เปรียบเทียบว่าเปรียบเทียบที่ผ่านมาพี่ในนาแปลงนี้นี่
ข้าวเขียว
ผืนนี้ทำมานานยังเฉพาะผืนที่กำลัง
เอานานจ้ะ
นานครับ
ประมาณสักกี่ปีได้ครับ
เอาหลายปี
เริ่มต้นยังไงบ้างครับ
เอาฉีดหน้าดินจ้ะ
ฉีดหน้าดิน
จ้ะ
โดยผสมกับอะไรครับ
เอาฉีด ยา
ยาฆ่าหญ้า
ฆ่าหญ้า
อ๋อยาฆ่าหญ้า
ครับ
ยาฆ่าหญ้าหรือยาคุมหญ้านะครับ
นั่นแหละเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
อ๋อยาฆ่าหญ้าหรือยาคุมหญ้านะ
ผ้า
ครับ
ค่ะ
เราผสม ลงไปด้วยกันเลยในถัง200 ลิตร
ละลายน้ำฉีด
ค่ะ
ถังหนึ่งเนี่ยถัง200
แค่
ลิตรเนี่ยเราใส่แร่ไปประมาณสักเท่าไหร่ได้ครับ
โอ้มันหกถังนะมันก็ประมาณ5 โล
อ๋อหมด น้ำไป6 ถัง 200 ลิตร
จ้ะ จ้ะ
หมดแร่ไป5 กิโล
จ้ะ
ตกเฉลี่ยถังก็ประมาณ8 ขีดกว่าๆนิดหน่อย
ค่ะ
นั่นคือสัดส่วนที่ผสมกับ ยาฆ่าหญ้า
ค่ะ
ครับ
ตามหมายถึงว่าตามยาฆ่าหญ้าเราก็ได้ตามข้อมูลการระบุไว้
ครับ
ทีนี้ ตอนนั้นหว่านข้าวไปได้ยังครับ
อ๋อหวาน
ตอนที่ฉีดหน้าดินเนี่ยหว่านแล้วครับ
หว่านไปได้ประมาณสักกี่วันครับ
8 วัน8 วันก็ฉีด
ประมาณ8 วันข้าวยังไม่งอกใช่ไหมฮะ
งอกแล้วจ้ะ
งอกแล้วครับ
อ๋อเริ่มงอกแล้ว
งอกแล้ว
แล้วมันไม่มีผลกระทบต่อเม็ดข้าวเราเลยครับ
อ๋อไม่มีจ้ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ ข้าวมันก็จะเขียวขึ้นดี
งอกแล้วมันงอกอัตราการงอกดีขึ้นไหม
ครับ
ดีกว่าที่เคยผ่านมาไหม
ครับครับ
หลังจากนั้นเราก็มาใส่ปุ๋ยทางดินอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
โดยเอาแร่เอโตมิกสูตรเม็ด
ค่ะ
สูตรเม็ดน่ะเข้ากับปุ๋ยครับ
ปุ๋ยสูตรอะไรครับ
ปุ๋ย
ยูเรีย
ยูเรียครับ
ยูเรีย 46-0 เนาะ
ครับ
เอาเข้ากับอัตราส่วนยังไงครับ
3 กระสอบ
3 กระสอบ
3 ถุงปุ๋ยนี่ต่อแร่นี่1 ถุงครับ
อ๋อใช้ ปุ๋ยยูเรีย3 กระสอบ
ครับ ต่
ต่อแร่1 ถุง
อแร่1 ถุงครับ
โอ้ใช้บางเหมือนกัน
ค่ะ
บางประหยัด
ประหยัด
ประหยัดประหยัดทีนี้ ใช้แร่หมดไปกี่ถุงครับ
อ๋อ20 ไร่
ใช้แร่20 ไร่ใช้แร่หมดไปกี่ถุงฮะ
4 ถุงค่ะ
4 ถุง
ค่ะ
4 ถุงแสดงว่าใช้ปุ๋ยเคมีไป12 กระสอบ
ค่ะ
หว่านในพื้นที่20 ไร่ที่เราเห็นนี่เนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
พื้นที่20 ไร่ตรงนี้ ดูแต่ต้นข้าวก็สวยนะครับ
สวย
อยู่ในเกณฑ์สวยงามมาก
ไม่มีโรคใบไม่ผุไม่แดง
นี่ยาวหมดเลยทั้งบิ้งใหญ่นี่เลยใช่ไหมฮะ
อาจารย์ทั้งหมดเลย
ผม
ทั้งหมดนี่เลย
แต่ยาวข้าวสูงนู่นน่ะ
ไปโน่นที่เครื่องสูบ
นิดเดียว กี่ไร่
20
สุดยอดสุดยอด
23 ไร่มันโดนขนมมั่งก็เหลือก็ 20 กว่าไร่
สวยไหม สวยเนาะ
ปัญหาหอยเชอรี่ปัญหาหนอนกอมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ข้าว
ไม่มีปัญหาหนอนกอเลย
ช่วงโตนี่คงไม่มี
หอยเชอรี่ก็ไม่มี
ค่ะ
แล้วมีปัญหาเรื่องหญ้าไหม
ไม่มีอ่ะเพราะจะตาย
หญ้าก็ไม่มี
ค่ะ ช่วงรอน้ำก็จะเน่าไปหมดตายหมด
โอ้หญ้าตายดีด้วยแสดงว่าเอาแร่เอโตมิกผสม
จ้ะ ค่ะ
ยาฆ่าหญ้าทำให้หญ้าตายดี
ตายดีเตียนดี ขนาดหน้าแล้งนะถ้าหน้าฝนจะดีกว่านี้ หน้าแล้งเพราะน้ำมันไม่ค่อยขังเนาะแต่ก็ดี
ครับ
ก็จะเกลี้ยง
ทีนี้ ตรงนี้นี่หญ้า หลังจากที่ดูในแปลงนาสังเกต หญ้ามันตายเรียบไปตั้งแต่เริ่มตอนแรก
ค่ะ
เลยไหมฮะ
เริ่มตอนแรกเลย
ตอนแรกเลยครับตอนฉีดยาคุมเนี่ยครับ
แล้วก็ใส่น้ำก็ตายเน่าไปหมดเลย
โอ้พอปล่อยน้ำเข้านาก็
เน่าไปหมด
มันเน่าไปหมดเลย
นะไม่มีเลย
ครับผม
โอ้โอ้โอ้ โอ้ต้นข้าวสวยนี่ใบมันตั้งดี
ค่ะใบตั้งดีสวย
ตั้งสวยต้นแข็งแรงดี
ใบแข็ง ครับ
ค่ะเต้นแข็งแรงแน่นอน
จานแบบนี้ต้องออก
อย่างนี้เห็นชัดเนาะ
ค่ะ
ชัดเจนเลย
จะสวยก็ทุกปีที่ทำมาทุกคราวที่ทำมา
นี่เพิ่ง
สวยกว่าทุกปีที่ทำมา
ค่ะ
มันที่ว่ามันสวยกว่ามันสวยยังไงพี่อีกสักครั้ง
<laughs> อ๋อ
ต้นมันสวยใบต้นมันไม่ใบไม่ผุ
ต้นแก่งต้นสวยใบชัน ใครเห็นใครก็ทักเนาะมาถามว่าจอดรถไถถามว่า
ต้นชันดี
ทำข้าวอะไรอะไรก็สวยดีใส่ยาอะไรก็สวยดีก็บอกกับเขา
ได้แนะนำเขาไหมครับว่าจะใช้อะไร
ค่ะ
แนะนำอยู่เนาะ
ก็แนะนำว่าใช้ตัวนี้ใช้ไอ้ได้อะไรเนี่ย
ค่ะ
และเอโตมิกนะครับ
แล้วจะต้อง
แร่ เอโตมิก
มี
คือใช้แล้วแต่ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรแต่ใช้แล้วรู้ว่าดี
ใส่แล้ว รู้ว่าดี
รู้ว่าข้าวมันแก่งต้นแก่งดี
ใบไม่ผุฟ้า
ใบไม่ผุ
ต้นแกง
ใบไม่ผุ
ใบไม่ผุ
ครับ
จ้ะต้น
ไม่เหลืองไม่เป็นสนิม
จ้ะ
ครับ
ใบก็ชันดีแล้วก็เขียวนวลๆ
ใบ สวย จ้ะ
ครับ
มันไม่เขียวจัดก็จริงแต่ว่ามันเขียวนวลๆ นะ
ธรรมดาใบจะปกเลยนะเดี๋ยวนี้ดี
ตอนนี้มันเพิ่งใส่ปุ๋ยรุ่นสองเนี่ย
ถ้าเลอะเนี่ยถ้าใส่รุ่นมันถึงจะดีเนาะ
ธรรมดาถ้าว่างเคยใส่รุ่นสองไม่นานแล้วเมื่อไถนา
ครับ นี่รุ่นสองใส่ยังครับนี่
เนี่ยกำลังใส่เนี่ย
ยัง
อ๋อปุ๋ยรุ่นสองยังไม่ได้ใส่
เพิ่งรุ่นแรกเพิ่งใส่รุ่นแรกจ้ะ
ครับ
อ๋อนี่คือ
ใช้แรกแล้วตัวแรกรุ่นแรกเลย
อ๋อรุ่นแรกนี่ผสมใส่รุ่นแรกตอนอายุข้าวประมาณ20วันได้ไหมฮะ
20
ได้
อ๋อประมาณ20วันเนาะ
วันครับ
ค่ะ
ครับ
ข้าวกำลังแตกกอ
ค่ะ
แล้วดูสังเกตการแตกกอของต้นข้าวปีรุ่นนี้ปีนี้นี่แตกต่างจากเมื่อก่อนยังไงบ้างครับ
อ๋อ
แตกต่างกันเยอะเลยครับว่าข้าวมันแตกแน่นแน่นดี ดูแล้วไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลยเนี่ย
โอ้มัน
รากก็แข็งแรงมากเลย
แน่นดี
ครับ
ค่ะรากแข็งแรงมากเลย
ระบบรากก็แข็งแรง
มันไม่ล้มค่ะ
ครับ
ต้นไม่ล้มด้วย
ครับ
ลุยไปต้นจะแข็งธรรมดาลุยไปต้นจะลาดติดดินไปเลยเงี้ยนี่จะดีมาก
ลองดูสักหน่อยได้ไหมครับขอดูรากสักนิดหนึ่ง
เปียกโจกสิ
เอา
เอาตะทรงเลยตะทรง
แล้วจะถอนซ่อมได้ไงเนี่ย
จก ถอนดูสักนิดหนึ่งขอดูรากสักหน่อยระบบรากเป็นไงบ้าง
ถอนซ่อมก็ไม่ได้ไม่มี
จะยาว
โอ้โ
ที่จะซ่อม
มากเลยรากขาวด้วย
ห
รากไม่ผุรากมันไม่รากขาว
รากสีขาวเยอะแยะเลยครับนี่
รากไม้แดงรากไม้แดงรากขาว
จะยาวมากเลย
รากอย่างนี้ถือว่ารากหาอาหารอุดมสมบูรณ์
ยาว
ค่ะสมบูรณ์
ครับผม
หากินได้เยอะ
มาก
ครับ
ครับ นี่รากสมบูรณ์แล้วต้นก็ไม่ล้ม
ครับต้นก็ไม่ล้ม ต้นก็แข็งแรงดี
ธรรมดา
ใบก็สวย
ครับ
จะฟูฟ้าอยู่
โอเคโอเค แล้วทีนี้ข้าวแปลงนี้นี่ คาดว่าจะได้เกี่ยวตอนประมาณเดือนไหนครับนี่
เดี๋ยวเดือนนี้วันนี้ที่
28 29วันนี้
เดี๋ยวประมาณอีกเดือนกว่าๆเนาะเดือน10
วันนี้วันที่ 28
วันเนาะ
มีข้าวเก้า
ข้าวอายุเก็บเกี่ยวเมื่อกี่วันนะกี่เดือนนะ3
มันค่ะ
เดือนหรือ
3 เดือน
3 เดือนนะ
ตีละ100 วันนะ100 วัน
ตีไป 100 วัน
ค่ะ
ตอนนี้มันไปแล้วประมาณ41 วัน
41 วัน
ก็ตีไปว่าเหลืออีก2 เดือน
ค่ะเหลือ 2 เดือน
อีก 2 เดือนได้เกี่ยว
ครับผม
แล้วเดี๋ยวตอนนั้นเราจะมาดูผลผลิตตอนปลายอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับผม
ว่าผลผลิตตอนปลาย ข้าวแปลงนี้จะได้ผลผลิตรวมเท่าไหร่ที่ผ่านมาในรุ่นที่แล้วได้เท่าไหร่ครับ20 ไร่เนี่ย
อ๋อ
มันได้อันนี้ด้วยมันไป25
20 ได้
เกียนกว่าๆครับ
รวมไอ้แปลงที่ว่า
ตีก็ไล่ละเกียน
แปลงนู้นด้วย
แปลงนู้นด้วยครับ
25ไร่ 25
อ๋อ 25 ไร่ได้25 เกวียน
เฉพาะเนี่ยได้ครับ20 เกียน
อ๋อ 20 เกวียน
20เกียน
ครับ
ก็เฉลี่ยไร่ละเกวียน
ไร่ละเกวียน
ครับ
ที่ได้มาที่ในรุ่นที่ผ่านมาดูข้าวมันบางตากว่านี้ไหม
ครับบางกว่าครับ
บางค่ะบาง
บางกว่านี้
ครับ
แล้วก็ต้นมันอ่อนกว่านี้การแตกกอน้อยกว่านี้
ครับ ครับ
ใบก็ไม่สมบูรณ์เท่าตัวนี้แต่ก็ได้ไร่ละเกวียน
ครับ
ได้
ครับผม
ปีนี้คาดว่า
จะกว่า
ได้กว่าแน่นอนเนาะ
แน่นอนเลยเพราะดีกว่าเยอะเลย
ตอนที่เก็บเกี่ยวเรามาตามเก็บข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าตอนนั้นจะเป็นยังไง
ตอนข้าวเหลืองนั้นข้าวเหลือง
ตอนข้าวเหลือง
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูตอนช่วงข้าวงวยก็ได้ครับ
โอเค
ต้องข้าวออกอีกทิ้งออกแล้วมันจะสวย
ข้า วเหลืองนะครับ
ครับ
เอาข้าวเหลืองจะต้องข้าวออกก็ได้
ครับตอนนั้นเรามาอีกครั้งหนึ่งมา
มาสอง
ครับ
เก็บข้อมูลแต่ตอนนี้โดยภาพรวมแล้วโดยความรู้สึกส่วนตัวที่เห็นการเจริญเติบโตของต้นข้าวในแปลงนาของเราในพื้นที่20
ครับผม
ไร่นี่มันมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ หลังจากการใช้แล้ว
เป็นร้อยเต็มร้อย
เต็มแล้ว
เต็ม 100% นะฮะ
ครับ
แล้ว
100% แล้วครับ
โอเคโอเค ครับ
มันประหยัดยูเรียนะ ยูเรียลูกได้ 800
ใส่ยูเรียน้อยหน่อย
ไอ้ชุดแรกที่ออนเอาผมไปลูกนะ
จะใช่เป็นสี่รู้
รู้ป่ะ บอกอะไรเนี่ย เอาไปที่บ้านลูก
ไม่รู้แล้วที่ผมเรียกมัน ไม่ใช่10แล้ว
เอาไปทำไมเหลือสองนะ เหลือสองลูก
ถอยมาให้มาหน้าดำ
โอ้สุดยอดข้าวพี่ออน
สวยไหม
งั้นเนี่ยคนนั้นไม่ซื้อหรอก
อย่างนั้น
เดี๋ยวคนนั้น
แล้วเมียกำนันเห็นไหมคนนั้นเรายังต้องซื้อเลยเห็นไหม
เห็นมะนาวยังซื้อ
มะนาวยังซื้อเลย
น้องสาวโทรมาจากสระแก้วเราก็จำไม่ได้งงแล้วก็เลยอยู่สนามบอกเอ๊ะเดี๋ยวน้องสาวจำไม่ได้เดี๋ยวโดน บอกเขาสั่ง10 กระสอบหนูยังไม่มีของให้เขา
น่ะ
โอ้โหนี่ที่สระแก้วเนี่ย
สระแก้ว
พี่โนจะใส่ตะอะไรไหม
เอโตมิกเยี่ยม